สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าวันนี้มากินตำบักหุ่งด้วยจ้ะ กับช่อง Somying Channel เจ้าของช่องบ่อยู่ด้วยจ้ะเจ้าของช่องเศร้าอยากแล้ว กินตำบักหุ่งบ่ได้พี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง แต่ข้าวปุ้นพี่น้อง แล้วก็กุ้งดองนี่กุ้งกระโตน้อยจักหน่อยล่ะเขาดองสำเร็จมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง กุ้งดองเกาหลีนะจ๊ะ กุ้งกระโตบ่ใหญ่อย่าบูลลี่น้องเด้ออันนี้ก็ โอ้ยหิวจ้ะพี่น้องหิวข้าว แคบหมูจ้ะพี่น้องแคบหมูโอ้ยกล่องบ่โฟกัสนะ แคบหมูจ้ะผักแกล้มก็บ่มีหยังดอกจ้ะบ่ได้ไปตลาดเนาะ มีหยังก็กินอันนั้นล่ะเนาะ โคเล่ก่อนจ้ะให้มันเข้ากันเพื่อความแซ่บความนัวเนาะ โอ้ยหิวข้าวพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก มาจ้ะสิคือเวลาใส่ซอสกิน ใส่ลองกินเบิ่งดูแซ่บอยู่บ่ตำเองจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งตำเองแซ่บกว่าเด้อ นัวคันบ่นัวนี่ไปหาหมอเด้ตำบักหุ่งนี่ แซ่บๆพี่น้อง กินนำกัน พักจ้ะ กะ มากินเทื่อแรกเด้อจ้ะพี่น้อง อันใดบ่สวยงามบ่อันนี้ก็บ่มักกะติชมกันได้เด้อจ้ะ เพราะว่ามันกินเทื่อแรกจ้ะ กรอบครับ ข้าวหมู กรอบสะออนจ้าพี่น้องมันกรอบ บ่แข็งเด้อแคบหมูบ่เหนียวบ่แข็งเด้อจ้ะ แซ่บแฮง แซ่บจ้ะพี่น้อง เฮ้ย กุ้งกุ้ง กุ้งจ้ะ กุ้งจ้ะพี่น้อง กรอบคักกุ้ง ตัวน้อยๆแต่กรอบอยู่เด้อ กุ้งหวาน หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบเร็วเลยจ้ะกุ้งกุ้งดองเกาหลี ข้าวปุ้นนี่ก็เส้นใหญ่ๆเด้อจ้ะ แซ่บหมูจ้ะ ลืมกินข้าวเหนียวพี่น้องวันนี้ก็ซื้อมาไม่ได้นึ่งเองดอกจ้ะ นึ่งแล้วกินบ่เบิดจ้ะสะอ่อนมันเสียดาย แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บ แซ่บแซ่บนัวนัวจ้ะใครกินไม่แซ่บไม่นัวนี่ไปหาหมอนะจ๊ะ <laughs> มาจ้ะ กินข้าวนำกัน สิพาแซ่บนำกันนี่จ้ะ แคบหมู คำโปมๆพี่น้อง คำโปมจ้ะคำโปม อันใดบ่มักบ่สวยงามก็ติชมกันได้เด้อจ้า บ่ว่ากันจ้ะคลิปแรกคือกันจ้ะ อัดคลิปแรกค่ะ ยังบ่มีประสบการณ์นะพี่น้อง ถ้ากินแซ่บบ่แซ่บดอกจะแซ่บนำกันนี่แหล้วเนาะ กินแซ่บคือเก่าแล้วข่อย ใส่มะกอกพร้อมพี่น้อง มะกอกกับมะกอกอ่อนดอก ตำก็บ่แหลก <laughs> นี่จ้าคำโป่มจ้า ใส่เข้าไปจ้า บ่เหนียวเด้อจ้ะกรอบแห้ง ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ได้นะจ๊ะพี่น้อง คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ติชม ยินดีรับทุกคำติชมนะคะ ติดตามกันนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องติดตามกันไว้ เนาะ มาเบิ่งกันกินเลย กินแซ่บกินนัวนะจ๊ะ ถ้ากินไม่แซ่บไม่นัวไปหาหมอไปหาหมอเด้อพี่น้องกินบ่แซ่บนี่ ตอนนี้ ได้เจ้าไปแดงเนี่ย ได้เจียวปลาร้านี่จะมีแหงเลยนะเนี่ย แคบหมูน้ำก้นจ้ะ ครับ กดไลค์กดแชร์ นำเด้อพี่น้อง ผักไม่จำเนี่ยกับกินจำเนี่ย เหมือนเบิด มากินข้าวเหนียวคำใหญ่จ้ะพี่น้อง มากินได้ดอก ข้าวคำน้อยๆนะจ๊ะ กับคำโป่งๆเด้อ กุ้งไม่เอา กุ้งดองเกาหลี เผ็ดมีอาการแล้วพี่น้อง ออกอาการแล้ว จ้ำจ้ะจ้ำจ้ำน้ำปลาร้านัวๆจ้ะ นัวๆนัวๆมันกรอบจ้ะ ก็อย่างนะแมงกะพรุนจ้ะพี่น้อง แมงกะพรุนดองแต่มันน้อยๆนึง แคบหมู กรอบคือเก่า อร่อยอร่อย เบิดแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอโตลากันไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องมาพบกันคลิปใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง มาถาเบิ่งว่า มื้อหน้าสิกินอีหยังกินแซ่บกินนัวคือเก่าจ้ะสิพาแซ่บเด้อจ้ะ ติดตามกันไว้เด้อจ้ะพี่น้องอันใด กะติส้มกันได้เด้อจ้ะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องเผ็ดแห้ง โอ้ยส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีหลายๆจ้าขอบคุณนะจ้าที่เบิ่งจนจบแล้วจ้า